บางคนก็จะใส่หอมแดงนะคะบางคนก็จะใส่พริกนะคะแต่ตอนนี้ รายการมาทำทั้งทีแม่อุ๊ก็ขอเน้นปลาร้าอย่างเดียวนะคะเน้นปลาร้าอย่างเดียวเราไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นเนาะ
ครับ
ครั้งหน้าเราค่อยมีส่วนผสมเนาะ
ครับครับได้
เห็นไหมคะ
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดลอกเลียนแบบได้ คลิปนี้คือการแสดงเพื่อสนุกสนานน้องๆหนูๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะไปตามหา แม่โอ๊กันนะครับแม่โอ๊คือใคร แม่โอ๊นี่คือเขา ทำส้มตำนะครับ ทำเป็นโรงทานส้มตำแล้วก็แบบว่ามีสปอนเซอร์ของปลาร้า เป็นขวดนะครับแล้วก็เอาไปให้เขาชิมกินอะไรนะแล้วเดี๋ยวเราไปถามแม่โอกันว่า เอาทุนมาจากไหน ตำส้มตำให้เขากินฟรีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปรู้จักกับแม่โอกันนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องกินเที่ยวพาชิลให้ไปด้วยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูข้างหน้าเลยครับไปไปชมกันเลยครับ อ่าทุกคน วันนี้เราก็ได้ขับรถเดินทางมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าบ้านแม่โอ อยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าแม่โอเนี่ยเขาบอกว่า บ้านอยู่สุดซอยนะครับ สุดซอยหมู่บ้าน ห้ามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรทั้งนั้นตรงไปสุดซอยใช่ไหม ที่บอกอยู่ มันมั่นใจอาจจะหลงทางแล้วล่ะ โอ้ นี่มันเป็นบ้านกลางทุ่งนาเลยนะ โอ้จะเพิ่งถึงมาแล้วก็ หลงทางแล้วเนี่ย ตอนนี้ ก็เดินทางมา อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมืองลับแลเมืองลับแลยินดีต้อนรับ
โอเค อ่า
ล่องไผ่
แล้วอยู่กันกี่คนเนี่ย
บ้านพี่อูเหรอบ้านพี่อูอยู่ห้าคน
อาเมโออ่ะ เหรอ
ห้าคน
อืม
มีคุณยายมีลูกสอง มีพ่ออูหนึ่ง
อ๋อ เออ วันนี้ วันนี้จะมาทำอะไรให้ผมกินนะวันนี้ผมอุตส่าห์มาเยี่ยมเยียน
โอ้อยากกินส้มตำอยากกินส้มตำปลาร้าแม่คูณใช่ไหมโอ้ย
เออ
แล้วไม่บอกล่วงหน้าเห็นไหมเนี่ยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละแต่ไม่ไม่เป็นไรมีค่ะ
ก็บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยผมว่าจะเข้ามาแล้วเมื่อวานนี่ก็มีธุระเยอะมากเลย
เออ เมื่อวานเขาบอกว่าเนี่ยเขามีดนตรีสดวันนั้นนะไม่มายอมมา
เออ
ก่อนจะกินส้มตำไปดูทุ่งนาก่อนไหมน่ะเห็นไหมป่ายาสวนยา
อ๋อเออถ้าผมถามหน่อย วันวันที่มีน้ำปลาร้าเข้ามาเนี่ย คือคือเราเนี่ยเอาเอาน้ำปลาร้าไปแบบแจกชิมให้ส้มตำแจกให้คนอื่นกินนะเอาทุนมาจากไหน
อ๋อ เอาทุนมาจากไหนทุนตัวเองนี่แหละ
ทุนตัวเองเลยเหรอ
ไม่การขายของนะคะการขายของจะบอกว่า
ล่ะ อ่า
พี่อูผ่านการขายของอะชอบชอบชอบขายของเนาะ
ครับ
ลองผิดลองถูกมาทุกอย่างก่อนอื่นที่จะ ขายของได้เราต้องมีการลงทุนใช่ไหมคะทำไม่รู้ว่าเราทำอะไรทุกอย่างเราก็ต้องลงทุน
อืมอืม ครับอืม
ลงทุนทุกอย่าง
ลงทุนทุกอย่างรุ่นรุ่นลงทุนไปกี่บาท
ใช่ เหมือนปลาร้าเหรอคะเราก็รับมาใช่ไหมรับมาในราคาส่ง
อ่า
ในราคาส่งเราก็แยกส่วนเป็นว่าเราอย่างน้อยเราต้องอย่างไปเปิดโรงทาน
ครับ
เปิดโรงทานนี่ก็เป็นการเปิดตัวปลาร้าให้ชิมฟรี
อ่า
ชิมฟรีโดยที่ มีคลังปลาร้าแม่คูณเขาให้เรามาฟรีอีกทีนะคือคือเป็นทุนของคลังปลาร้านะคะ
อ่า อ๋อ อ๋อเขาคือว่าเป็นเป็นของบริษัทของแม่คูณอย่างเงี้ยแล้วคือว่าเอา
เออ ใช่ คลังปลาร้าแม่คูณก็จะเปิดมาสมมติว่าเราจะไม่ได้มาขาย ทั่วไปคือเขาจะลงอำเภอหนึ่งอำเภอหล่มสักจะมีคลังปลาร้าแม่คูณหนึ่งคน
ครับ อืม
คือคลังเขาจะเอามารวมๆคือเป็นคลังปลาร้า
ครับ
แล้วก็มีตัวแทนต
คัรับ
วแทนทุกคนก็ไปเอาคลังปลาร้าแม่คูณแต่เวลาพี่อู้ไป
ครับ
เปิดโรงทานหรืออะไรเนี่ยคลังปลาร้าแม่คูณก็จะสนับสนุนให้หกขวดเจ็ดขวดแล้วแต่ที่เราไปทำแต่ละโรง
ครับ อืม
ก็จะหมดประมาณ ห้าหกเจ็ดขวดนี่แหละเต็มที่ค่ะแต่ละงานที่เราไปเปิดเปิดเปิดตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อ อะไรมะละกอนั้นเป็นของของใครของสวนเราหรือว่าหรือว่า
มะละกอบางบาง บางงานก็จะเป็นเราไปซื้อเอง
ซื้อเอง
เออเราไปซื้อเองบางงานก็ สวนไม่คลังปลาร้าแม่คูณเขาปลูกไว้ อ่า
อ๋อแล้วก็มาเก็บที่สวนเขา
ใช่คือของแม่ว่าก็มี มะละกอแต่ปลูกไม่ได้เพราะว่าจะทำส่วนมากปลูกทีไรมันจะตายอ่ะเพราะว่าเราอยู่ที่ทุ่งนาเวลาถูกยาฉีดอะไรมันจะ
ครับ อืม
ไม่ไม่ไม่ดีไม่มีผลผลิตดีมันจะตายก็เลยไม่ปลูกเราก็ใช้ตัวนี้แต่บางทีบางทีบางโครงการที่ไปทำเนี่ย
อ๋อ
เวลาเราไปซื้อแม่ค้า
ครับ
แม่ค้าบอกว่าเราไปทำโรงทานเราก็ได้ฟรีจากแม่ค้าบางทีมะเขือเทศพริกแม่ค้าก็ร่วมทำบุญกับเรา
อืม อืม
แม่อูก็คือเป็นแรง
แรงบันดาลใจ
เป็นแรงแรงแรงไปเป็นคนตำไงเป็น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 หน่วยตำบางคนก็อยากทำบุญกับแม่อูก็เออซื้อหน่อยซื้อเอานี่ให้เอาพริกเอา
อ๋อครับ อ่า ครับครับ ครับ
สมทบทุนอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ตัวนี้
เห็นแม่โอ้บอกว่าไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเลยคือว่าใส่น้ำปลาร้าแม่คูณอย่างเดียวคือ
ไม่ใส่ค่ะไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ผงชูรส
มันจะ อ่าทำไมไม่ใส่เพราะอะไร
เพราะว่าเขาปรุงมาสำเร็จแล้ว
อ๋อปรุงกับน้ำปลาร้า
ค่ะ น้ำน้ำไอ้ปลาร้าเนี่ยมันจะ
ครับ อืม
นั่งก่อนได้ไหม
ครับ
นั่งก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกันเลยด้วย
เออ เขาจะเอามาหมดเลยเขาจะครบเลยแต่สมมุติว่ามันเป็นปลาร้าจากปลากระตักปลาจากทะเลเนาะมันก็จะมีความเค็มของปลาปลาทะเล
ครับ อืม ครับ
คำว่าทะเลก็คือมีความเค็มอยู่แล้วมันก็จะเค็มจะเค็มจะเค็มแต่ก็ไม่เค็มมากนะคะแต่คนที่ชอบเค็ม
อืม
ก็จะพอดีแต่คนที่ชอบหวานก็คือใส่เติมน้ำตาลเอา
อืม ครับ
ค่ะใส่เติมน้ำตาลหรือไม่ก็มะนาวแล้วแต่รสก็ปรุงรสมีน้ำปลาร้าขวดเดียว
อืม
กินตีหนึ่งกินสองก็ได้ ตีหนึ่งหิวตอนไหนก็นั่นเลย
ซอยหันกินตอนนั้นเลย
หั่นเลยถ้าน้ำพริกเนี่ยเอาละลายละลายกับพริกป่นเลยแล้วก็เอาน้ำปลาร้าใส่
อ่า ครับ
บีบมะเขือ
อืม
อันบ้านเราเรียกมะเขือเคือเนาะ
อ่ามันคือข้าอ่า
มะเขือส้มเออ บีบใส่แล้วก็กินได้เลยค่ะแล้วก็ไข่เจียวไข่เจียวลองเอาตัวนี้ใส่อร่อยมาก
อืม อืม
ค่ะอร่อยมากปลาร้าแม่คูณ ใช่
อืม
นี่ของพี่อูก็
แล้วบางคนลูกค้าเขาถูกปาก ฝีมือเราไหม
ถูกถูกถูกค่ะก็ตอนนี้คือตอนนี้จะเปิดเปิดตลาดพี่ว่าไม่ได้ไปเปิดเป็นร้านขายโดยตรงนะพี่อูจะเอาไปลงลงเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด
ครับ อืม
ส่วนมากจะเป็นตัวแทนคือว่าใครใครตรงไหนสนใจก็จะเอายกเป็นลังหรือว่าสิบลังขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
ส้มตำเนี่ย คือลงทุนของเงินของเราเราไปเอาเป็นมะละกอของเรา
ใช่ เงินเรา ใช่
อุปกรณ์ของเรา
ค่ะอุปกรณ์ของเราหมดเลย
เอ้าเราจะเอา เออเงินมาจากไหนไปซื้อทุนต่อถ้าเกิดว่าเราไม่มีทุน
ก็ส่วนมากถ้าลงไปอย่างเงี้ยคือคลังคลังเขาจะช่วยสนับสนุน
ค่า
ใช่
สนับสนุน
ใช่คลังคลังคลังแม่คูณเนี่ยคลังแม่คูณคือน้องเหมียวที่อยู่บ้านนาหลวงอ่ะคนที่พี่อูบอกนะคะ
อืม อ่า ครับ
ค่ะเป็นคลังของอำเภอหล่มสัก เขาก็จะสนับสนุนถ้าเราจะไปตรงไหน
อ่า
แต่ถ้าตรงไหนที่เราไปเปิดแล้วเราจะไม่ไปเปิดเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่นี่มีสวนมะละกอไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีสวนมะละกอไม่มี
อ๋อ
บ้านพี่อูไม่มีเพราะว่า
อืม
บ้านร่องไผ่จะเป็นหมู่บ้านที่ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนา
ครับ
ถ้าปลูกมะละกอนี่ส่วนมากมันจะถูกยายาไอ้ยาคุมของยาไอ้ข้าวอ่ะ
อ๋อ
มันจะปลูกไม่ได้ผล
อันนี้คือมะละกอนี่คือเอามาจากที่คลังของ ไอปลาเลย
ใช่ คลังแม่ค้าบางทีก็เราไปซื้อส่วนมากจะซื้อส่วนมากจะซื้อนะมะละกอ
อ่าโอเค
ค่ะ แล้วก็คลังแม่ค้าเอ้ยคลังแม่คูณเขาก็ปลูกอยู่ปลูกเยอะเขามีส่วน
เออวันนี้แหละผมไม่เชื่อว่า ปลาร้าแม่คูณเนี่ยใส่แค่น้ำปลาร้าอย่างเดียวผมไม่เชื่อว่าไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ปลาร้าเอ้ยไม่ใช่สิไม่ใส่น้ำปลา
เออใช่ ไม่ใช่ ชูรส
อ่าไม่ใส่ผงชูรสเออตรงนี้ผมไม่เชื่อวันนี้แม่อุจะลองจัดให้ผมดู
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว จะทำให้กินค่ะจ้ะ
โอเคจัดไปโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่า
จะทำให้กิน แต่แต่ต้องต้องรอรอรอก่อนนะเนี่ยเพราะว่า
โอเคไม่เป็นไรรอได้ไม่เป็นไร
เออ โอเคต้องต้องรอก่อนใช่ไหมคะ
โอเคได้โอเค
อืม เพราะว่า มันชุลมุนจริงๆเนาะพอดีไปดูพี่ชายโรงพยาบาลก็เลยน้องเดี่ยวโทรมาก็เนี่ยมันเป็นอะไรที่
อ่า นี่แหละเหตุผลที่ผมไม่เชื่อผมต้องมาลองพิสูจน์ว่าไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ผงชูรส
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเอาเอา
มาจะอร่อยขนาดไหน
เอาสูตรไอ้ใส่ไข่เจียวก่อนแล้วก็โอ้มันครบชุดเลยเนาะ
อ่าโอเคได้แล้วแต่พี่โอ้เราเชิญเลย
อ่าใส่ไข่เจียวแล้วก็ส้มตำโอเค
โอเคตามนั้นเราไปดูบรรยากาศที่ ในครัวเลยครับไปชมเลยกันครับ โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาดูการแม่ครัวของแม่อู้กันดีกว่าว่าเขาจะตำส้มอะไรให้เรากินนะครับอันเดี๋ยวเราดูกันเลยครับว่า
ค่ะ
อันนี้
อันดับแรกนะคะแซ่บสุดขั้วนัวสุดขีดปลาร้าแม่อุกาแม่คูณนะคะแม่อุขายเองนะคะ ปลาแม่คูณนะคะทำจากปลาทะเลนะคะไม่เหม็นคาวค่ะไม่เค็มมากนะคะ รับรองความประกันประกันความอร่อย ประกันความอร่อยนะคะมาเริ่มกันค่ะมาเริ่มตามส้มตำนะคะ
อัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลองชิมน้ำปลาร้าดู
อ๋อลองชิมเอาตรงนี้ก่อนเนาะ
ได้ได้ โอเคได้ได้ได้
อ่าลองชิมกันนะคะ
ลองชิมดู อันนี้นี่ชิมเฉยๆนะอันนี้ลองดูนะ
นี่นะคะ ใหม่แบบเปิดขวดเลยนะคะเปิดขวดเลยโป๊ะนี่
อันนี้มันไม่มีชูรสอะไรเลยนะแค่
ไม่มีไม่มีค่ะดูเลยค่ะดูเครื่องปรุงไม่มีชูรสไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรนะคะ
เราจะลองดู
ชิมรสชาติของปลาร้านะคะไม่เอาข้าวเหนียวเหรอคะข้าวเหนียวไหม
พอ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 มัน เอาไม่มันมันเลยมัน ลองชิมดูเชย <coughs> มันก็อร่อยแต่มันเค็มๆมันเค็มเค็มปลาแล้วนะ
ใช่ ค่ะค่ะปลาร้าปลากระตักปลาทะเล
ครับ อืม
ค่ะ
เมื่อกี้ไม่ใช่ว่าอะไรนะคือว่ามันขึ้นคอก็ลงไปคอ
เออพ่อพ่อยังไม่ได้กินน้ำใช่ไหมพ่อไม่ได้กินน้ำใช่ไหม
<laughs> ลองเค็มอืม
ค่ะ ก็เป็นตอนนี้ของพี่ยิ่งยงยอดบัวงามเนาะ
เอออืม
มีเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
ครับครับครับ
เยอะแยะเลยตอนนี้นะคะแล้วมีสูตรอ่ะชิมฟรีแล้วนะคะ
อืม
ชิมเปล่าๆนะคะต่อไปจะมีเมนูที่สองนะคะคือน้ำพริกนะคะน้ำพริก
น้ำพริกคือน้ำพริกใส่อะไร
หิวตอนไหน ใส่พริกป่นอย่างเดียวค่ะพริกป่นอย่างเดียวคือง่ายๆคือเราไม่ต้อง สมัยนี้สมัยเร่งรีบนะคะสมัยเร่งรีบเราต้องทำอะไรที่มันเร่งรีบ
อันน้ำพริกอะไรคือน้ำพริกอะไรนะ
เรา น้ำพริกปลาร้าแม่คูณค่ะเนี่ยเราใส่แค่นี้นะคะเราหิวตอนไหน
อ๋อไม่ต้องใส่ชูไม่ต้องใส่
ไม่ไม่ไม่ต้องใส่อะไรเลยแค่นี้ พี่เดี่ยวไปเอาข้าวเหนียวมาจิ้มเลย
อ่าได้ได้ได้ขอพันมา
นะ บางคนอาจจะใส่ มะนาว แล้วแต่รสชาติ แล้วแต่ชอบแต่นี่คือรสชาติของปลาร้าแม่คูณโดยตรงเลยค่ะ
เอออันนี้น้ำปลาร้าอย่างเดียวนะครับน้อง
น้ำปลาร้าอย่างเดียวเราเน้นเราเน้นให้กินน้ำปลาร้าอย่างเดียว
อืม อืม
เป็นไงคะ
อืม เออ
คือทุกอย่างมีปลาร้าขวดเดียวเราสำเร็จรูปทุกอย่างเราหิวตอนไหนหิวตอน ตีสองก็ยังได้เลยพี่อูตีตีสองก็ยังมากินนะคะอย่างเงี้ยนะคะนี่เมนูเมนูง่ายๆค่ะเมนูง่ายๆแค่มีปลาร้าแม่คูณนะคะต่อไปเมนูที่สองนะคะ
อืม
ไข่เจียวนะคะไข่เจียวไข่เจียว
ไข่เจียวนี่คือใส่ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้าแม่คูณอย่างเดียว ใส่ปลาร้าแม่คูณอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะ ใส่ไปให้ดูก่อนแล้วเราก็จะไปเจียวกันทีหลังเนาะ เราจะตำส้มตำก่อนแล้วเราก็เข้าไปเจียวเนาะ
อืม
นี่เราก็ใส่ลงไป
อันนี้ใส่เยอะไหมอันนี้ใส่เท่าไหร่
ใคร ก็ประมาณนี้ค่ะใครชอบเค็มมากใส่มากแซ่บมาก
แล้วแต่คน แล้วแต่เรา
อ่ะ ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อย
อื
นี่แล้วก็ตี
ม
นี่ค่ะ นี่คือเมนูไข่เจียวคือตอนนี้เราจะไม่ใส่อะไรเราจะเน้น กินปลาร้าแม่คูณอย่างเดียว นะคะกินปลาร้าแม่คูณของเราเดียวเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะพักเบรกไว้ก่อนต่อไปเราก็จะตำส้ม
เอาอะไรก่อนเอา ไข่เจียวเอาไว้ที่หลังเดี๋ยวดูต้องต้มดูก่อน
เออใช่ ตำส้มตำ อ่าจะใช้พริกแห้งนะคะ
อืมครับ
กระเทียมนะคะพริกแห้ง อยากให้มาอยู่นานๆเนาะได้กินด้วยกันเยอะๆเนาะ เผ็ดเผ็ดไหมเผ็ดดีกว่าเนาะอร่อย
โอเคโอเคได้ตามใจเลย
ตามเลยค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ชูรสนะคะเพราะว่าปรุงมาเรียบร้อยแต่ปลาร้าแม่คูณไม่มีชูรสนะคะไม่มีน้ำตาลนะคะ
มีแต่ปลาร้าอย่างเดียว
ไม่ค่ะมีปลาร้าอย่างเดียวนะคะเขาปรุงรสมาเรียบร้อยนะคะ ปลาร้าแม่คูณเขาจะลงทะเบียนเป็นซอสนะคะ นี่ ใส่มะเขือเคือ ดูดูเสียงเดี่ยวหิวแล้วเนี่ย คนอยู่ข้างอ่ะกลืนน้ำลายแทนแล้วเนี่ย
ทีมงานเนี่ยก็น้ำลายแตกแล้วเดี๋ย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 ว
เออทีมงานน้ำลายแตกแล้ว
เดี๋ยวจะให้ลองทีมงานลองชิมดู
ค่ะ ทีมงานชิมดูเลย
มีใส่มะเขือเทศด้วยครับ
ค่ะใส่มะเขือเทศนะคะส่วนมะนาวถ้าชอบเปรี้ยวมากเราก็ แล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็ชอบเปรี้ยวบางคนก็ไม่ชอบเปรี้ยวนะคะ
อย่างเช่นจะมีคนติดต่อให้ไม่โอ้ไปทำโรงทานอย่างนี้เหรอ หรือว่าเราไปเอง
เราไปเองค่ะโรงทานมีก็มีคนติดต่อมาค่ะ แต่ถ้าตรงช่วงที่
อ๋อ
ไม่อูว่างก็ไปค่ะ
ไปแล้วทำอะไรคนไปไม่มีมีทีมงานคนไปไหมครับ
ไม่มีอะพี่อูเอา ได้เห็นไหม
อ๋อ
ตะกร้าของแม่อูอะใส่ท้ายรถไปแค่นั้นเลย
อ๋อเอาไปครับเอาโคกสับ
ครกสากไปบางทีถ้าไปหน่วยงานเยอะๆถ้าคนเยอะๆแม่อูจะไม่ใช้ครกแบบนี้นะคะ แม่อูจะใช้กระมังเลย ใช้กระมังคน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 อย่างเดียวคือเอาแค่
แล้วมีคนซื้อไหมน้ำปลาร้าแล้วมีคนซื้อไหม
มีมีมีค่ะ เหมือนประชุมแม่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
อสมอย่างนี้เราก็จะไป
อ่าเอาในใจน้ำปลาร้าแล้วนะครับทุกคน
ใส่ปลาร้านะคะนี่ปลาร้านะคะ ปลาร้าไม่คูณใส่ไปเลย ถ้าเรา อนุญาตใช้มือนะคะล้างแล้วเนาะเดี๋ยวเนาะ ทีมงานมานะคะขอบคุณน้องที่มา มาทำรายการให้
โอ้ยินดีครับ ครับ
แม่อูนะคะ
ครับยินดีครับ
อยากมา จะบอกว่านัดกันหลายครั้งหลายรอบแล้ว ผิดนัดกันตลอด บางทีก็แม่อูว่างน้องไม่ว่างบางทีน้องว่างแม่อูก็ไม่ว่างนะคะ นี่นะคะเราตำง่ายๆค่ะเมนูง่ายๆมากนะคะแค่มีปลาร้าแม่คูณขวดเดียว เดี๋ยวให้น้องชิมแป๊บนึงนะคะเพราะว่า บางคนอาจจะชอบปลาร้าเยอะบางคนก็จะชอบใส่ปลาร้าน้อยนี่เราตามใจทีมงานนะคะ
ครับ
โอเค เอาชิมก่อนให้น้องเดี๋ยวชิมก่อน
อ่ะเดี๋ยวชิมกัน
ลืมเอาซ่อมมือตรงนี้
โอเคได้ได้อันนี้ลองลองชิมดูนะครับ
ชิมก่อนค่ะถ้าไม่เอาปลาร้าอีกก็เอาใส่ปลาร้าอีกนะคะเราไม่มีชูรสนะคะไม่มีชูรสไม่มีน้ำตาล
อืม อืม
แบบ
อืม
บอกไปเลยค่ะว่ารสชาติน้ำปลาร้าเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ต้องเพิ่มไหมเพิ่มใส่อีกไหมปลาร้า
อ่ะเพิ่มสันปลาร้าหน่อย
เพิ่มอีกไหมเห็นไหมคะ
มันมันติดกลิ่นมะนาว
เนี่ยแสดงว่าไม่ชอบเปรี้ยวแสดงว่า
มันออกเปรี้ยว มันออกเปรี้ยว
อ่าเปรี้ยว
อืม แต่พี่อูนี่จะชอบใส่มะนาว
ๆแต่น้ำตาทีมงานทีมงานนี่น้ำลายแตกแล้วโอเคเดี๋ยว
โอเค
โอเคเราลองชิมให้ทีมงานชิมดูก่อน
ได้ได้ได้
อ่ะทีมงานกินนะทีมงาน
นะครับจะลอง จะลองชิมส้มตำ ปลาร้าแม่คูณนะครับ
ปลาร้า ไม่ใส่ชูรสไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
อืม โอ้แซ่บอยู่
แต่บอก แซ่บค่ะ
อืม
ครับแต่ว่าแต่มันออกเปรี้ยว
โอเปียแสดงไม่ชอบมะนาวไม่อ่าอ่าเหตุผลคือเราจะบอกว่า
มะนาว
อ่า
บางคนก็ไม่ชอบเปรี้ยวบางคนก็จะชอบเปรี้ยวพอดีแม่ค้า
อืม
อาแม่อุใส่มะนาวไปแค่สองชิ้นยังไม่หมดลูกนะคะ เดี๋ยวโอเคเลยเราตักนะตักใส่ก่อน
อืม
ตักใส่ก่อนนะคะ ขอบคุณน้องทั้งสองทั้งสามมา จะบอกว่าหายากไหมคะบ้านร่องไผ่ หายากไหม
ไม่เคยเข้ามาเลยครับ
เออไม่เคยครั้งแรกใช่ไหมคะครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็หลงแล้วเข้ามาแล้วโหตามหาบ้านยากจังเลยอ่ะ
โอ้บ้านร่องไผ่เนี่ยเขาบอกว่ามีหมู่บ้านเดียว
นี่ครับ สีสันส้มตำ
จะ ล้อมรอบไปด้วย
อืม
ทุ่งนา
อันนี้ อันนี้พริกกี่เม็ดนะ
พริกห้าเม็ด
โอ้แดงขึ้นเลย
แดงจริงครึ่งเลยเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะ อืม
นี่ครับ
อืมอร่อย
แซ่บนัวแซ่บสุดขั้วนัวสุดขีดอ่ะ
แซ่บนัวโอเคเสร็จแล้วเมนูนึง
แล้วเมนู
เหลือแต่เมนูอันนี้ทอดไข่
เดี๋ยวจะไป ทอดไข่เจียวนะคะ
ไข่เจียว
โอเค
ต่อนะ คะ
งั้นเดี๋ยวเราตามไปลงครัวเลยครับ
ตามมาเลยค่ะ ค่ะ มา เมนูต่อไปนะคะไข่เจียวปลาร้าแม่คูณค่ะเดี๋ยวรอกระทะร้อนๆนะคะเราจะใส่น้ำมันไป
อืม
เยอะๆให้ไข่ฟูขึ้นมานะคะ
อันนี้ต้องใส่น้ำมันก่อนถ้าเกิดไม่ใส่น้ำมันมันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใส่น้ำมันไม่อร่อยไม่อร่อยมันไม่ฟูมันจะ แห้งไปเฉยๆติดกระทะไหม้นะ
เออมันก็ติดกระทะไหม้อะไรนะ
รอแป๊บนึงนะคะรอเดือด
บ้านไหนเขาไม่ใส่น้ำมันบอก
มีไหมมีบ้านไหนใส่ใบตอง อ่ะ คือคนสมัยโบราณเขาจะใช้ใบตอง
แล้วใส่โบราณเขาจะใส่ใบตองอะ
เออ ใช้ใบตองไม่ได้ไม่ใส่น้ำมันเขาจะตัดใบตองมาใส่ใส่ใส่วางใส่ปุ๊บแล้วก็จะทอดโดยไม่ใช้น้ำมันแต่ก็อร่อยดีนะคะ
อืม ครับ
มีปลาร้าแม่คูณนะคะปลาร้าแม่คูณ
อืม อันนี้อันนี้ไข่ไม่ใช่ไข่ธรรมดานะคือว่าใส่ปลาร้าด้วยนะครับตั้งแต่ท่านผู้ชมที่เห็นตั้งแต่ครั้งแรกนะครับที่เราปรุงกันนะครับ
ไป ค่ะ ใช่ บางคนก็จะใส่หอมแดงนะคะบางคนก็จะใส่พริกนะคะแต่ตอนนี้ รายการมาทำทั้งทีแม่อูก็ขอเน้นปลาร้าอย่างเดียวนะคะเน้นปลาร้าอย่างเดียวเราไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นเนาะ
ครับ
ครั้งหน้าเราค่อยมีส่วนผสมเนาะ
ครับครับได้ตาม
นี่นะคะร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว เลือดเรียง โอ้ นี่
อืมฟูมากเลย
ไข่ปลาร้า
ฟูมากเลยครับ
ปลาร้าแม่คูณปลาร้าแม่คูณนะคะ
หอมด้วยนะ
หอมไหมหอมกินปลาร้าไหมเริ่มหอมเลยไหม
ของตะกล้องหิวอะตะกล้องหิวอะทีมงานหิวนะ
เออเรารู้สึกว่าตะกล้องจะหิวข้าวนะเนี่ย
รสชาติ
แสดงว่าเดี๋ยว ไม่พาตากล้องกินข้าวพา
ตะกล้องหิวนะ
ใช่ไหม เออพาตาพาตากล้องทำงานอย่างเดียวอ่ะ ใช่ไหมใช้แรงงานสุดยอดใช่ไหม
อืม เออ อันนี้โอ้มีลูกสาวกี่คนนะ
ลูกสาวสองคน
อ๋อลูกสาวสองคนนี่คือเรียนเรียนอยู่ไหมหรือว่ามัน
คนคนแรกจบแล้วจบจบปีนี้ฝึกงานอยู่
เรียนจบแล้ว อ๋อ
ฝึกงานอยู่อัยการตอนเนี้ย คนแรก
อ๋ออันนี้สอบอัยการเลยเหรอ
ไม่ไม่ฝึกฝึก
ฝึกงานฝึกงาน
ฝึกงานเขาเรียกว่าจบจบ
ฝึกงานแต่คือว่าความฝันคือเขาเขาอยากอยากเป็นอัยการ
ไม่ไม่รู้เขาจะเป็นอย่างไร เขาคนคนโตของพี่อ้ว เขาอยากให้ ให้แม่ชี้
ชี้ก็คือใช้ไป
เข้าใจไหม ตามใจแม่ไงคือ
เออ
ไม่ทำอะไรอ่ะคือรอแม่อย่างเดียวอ่ะรอแม่เคลียร์ รอแม่ว่าแม่จะ
นี่ครับหน้าตา
อืมอืมกลิ่นกลิ่นเริ่ม ขึ้นจมูกแล้วท่านผู้ชม
เออ รอแม่ว่าจะแม่จะให้เป็นอะไร แม่
อืม
ส่วนคนเล็กอ่ะเพิ่งจบมหก
อ๋อ
คนเล็ก
กำลังกำลังกำลังจะจบปีนี้
เออเนี่ยคนคนเล็กจบมหกมปีนี้เนี่ย นี่
อืมอืมหน้าตาน่า
นี่ครับ
หน้าตาค่ะ
กินมาก อืม
อุ้ยหิวเนาะหิวไหม หิวแต่กล้องหิวมากเลย
<laughs> ตากล้อง
เราไปกินข้างหลังข้างหน้าบ้านเนาะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูด้านหน้าดูก่อนนะครับ
แนี่ของแท้ของแถมนะเนี่ยแถมนะคะเนี่ย
อันนี้คือ
โอ้มีแถมด้วย
ปลาคอเดี๋ยวค่ะปลาคอน้อยตั้งได้เดี๋ยวจ้าปลาเด็ดเดียวปลาคอรู้จักบอกปลาคออ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ปลาคอจ้าปลาช่อนนะคะปลาช่อนนา
ปลาทอดนี่แค่ใส่อะไรครับเนี่ย
ตีเกลืออย่างเดียว
อืมตักแดดใช่ไหม
แต่พี่อูทำมาทำไม่เค็มนะดู
ปลาแดดเดียว
ไม่ตักแดดนะ
กินไม่เค็มอ่ะอ่ะนั่งกินเลย
อืม อืม ปลา เนี่ย กองอยู่ที่หน้าท่านผู้ชมนี่นะคือว่าอันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับเป็นปลาร้าล้วนๆนะครับ
ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำพริกอันนี้น้ำพริกใช่ไหมน้ำพริกปลาร้าใช่ไหมครับ
น้ำพริกปลาร้าค่ะปลาร้าไม่คูณ
อันนี้ส้มตำ
ปลาร้าไม่คูณ
ส้มตำ ปลาร้าหมดทุกอย่างเลย
ปลาร้าไม่คูณอย่างเดียวเลยเน้นของปลาร้าไม่คูณอย่างเดียวเลยนะคะ
อ่านั่นแหละครับท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมที่เห็นก่อนนั้นนั้นแล้วครับนั้นเดี๋ยวลองมาลองชิมดูไข่ก่อนเริ่มแรกไข่เลย
อ่าไข่เลยไข่เลย
อืม ไข่
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวเรายังไม่เปิดล่ะ
นั่นนะ โอเคน้องเปิดเอากิน
เดี๋ยวพี่อูเปิดข้าวเหนียวให้ก่อน
อืม
ยังไง
ไม่เหมือนไข่ธรรมดาปกติไม่ได้ใส่รสดีอะไรครับใส่แค่
ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่
อืม อืม
ขออนุญาตยังไงคะบ้านๆจริงๆนะปั้นปั้นข้าวให้ทีมงานน้องชายกินก่อน
โอ้ แบบบ้านๆไม่ต้องหรูหราอะไรนะครับ
บ้านๆไง บ้านๆไม่ต้องเวลาอย่างนี้ค่ะเนี่ยเนี่ยไม่รู้ก็อย่างนี้เลยื
อ ม
ข้าวเหนียว มากินด้วยกันนะคะ อ่ะกินไหนอีกกินไหนอีก
ลองชิมต้มตำดูก่อน
อ่าเดี๋ยวไม่รู้
ต้มตำ
จ้ำเจียวก่อน อืม มาค่ะมาค่ะ
อืม
อืม อืมอร่อยมากค่ะอร่อย
ไม่โอ้ขายน้ำปลาร้าไม่กี่ปีแล้ว
ไม่รู้เพิ่งทำมา ได้ประมาณห้าหกเดือนแล้ว
ห้าหกเดือนแล้ว
ค่ะ
อืม แล้วคือว่าได้เงินจากบริษัทไหมครับถ้าเราเป็นตัวแทนหรือว่าเราหน้าที่เราขายเราขายได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น
พี่รู้ตอนนี้ขายคือ
ครับ
คือรายได้ของพี่จริงๆคือได้ขวดละสองบาท
ขวดละสองบาท
อืม
อ่ะอ่ะเราทุกวันนี้เราขายได้กี่ขวดเดือนเดือนนึงอ่ะเอาเดือนนึงอ่ะเดือนนึงอ่ะ
เราจะเน้นขาย เอาเป็นลังกว่า
เอาเป็นลังอ่ะลังหนึ่ง
เป็น ประมาณสามสิบสี่สิบลัง
ขนาดนั้นเลยเหรอขวดเท่าไหร่
ค่ะ แล้วแล้วแต่บางบางเดือนนะแต่ถ้าเฉลี่ยจริงๆก็คือประมาณยี่สิบลังค่ะ
ครับ
เต็มที่นะคะเพราะว่า
อ๋อ
ไม่รู้จะเอาไปวางบางคนก็จะไปแค่ลังเดียว
ครับ
บางคนก็จะไปลังเดียวก็หมดก็เอาใหม่เอาใหม่บางคนก็จะเอาไปสิบลังอย่างเงี้ยค่ะมันมีขายแบบสอง
อืมส่วนส่วนมากจะเป็นหน่วย
คล้ายๆแบบส่งแล้วก็แบบย่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนมากจะเป็นหน่วยงานไหนครับหรือว่าเป็นชาวบ้านธรรมดาหรือ
เป็นชาวบ้านแล้วก็ร้านค้า
โอ้ร้านค้าเขาไม่ขายตามปากโอ้โห
ขายร้านค้า ค่ะใช่ใช่ ร้านค้าร้านค้าตามหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ครับอืมถ้าขายลังเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าเป็นลังมันขวดขวด
ลังหนึ่งสามร้อยหกสิบบาทค่ะ
เอาละขวดเท่าไหร่อ่ะ
สิบสองขวด สิบสองขวดสามร้อยหกสิบบาทแต่เรา
อืม อืม
ไปขายเขาจะไปขายสามสิบห้าบาทสามขวดร้อย
ครับ อืม อืม
อ่ะสามสิบห้าบาทสามขวดร้อย อย่าลืมนะคะปลาร้าแม่คูณนะคะ
อ่ะ
สามสิบห้าบาทสามขวดร้อยนะคะแต่ตอนนี้ปลาร้าแม่คูณจะขึ้นห้างแล้วนะคะห้างแต่ซื้อในห้างก็จะตกขวดละสี่สิบห้าบาท
อืม
ในห้างนะคะสี่สิบห้าบาท
อ่ะบอกเบอร์ท่านผู้ชมกันเลยอ่ะบอกเบอร์เลยอ่ะติดต่อทางช่องทางไหนบอกเลย
ค่ะ อ่าติดต่อได้นะคะทางโทรศัพท์นะคะมือถือศูนย์ แปด เก้า หก สาม เก้า สอง สาม สาม หนึ่งนะคะ แม่อุนะคะชื่อแม่อุนะคะ
อ่ะติดตามทางช่องทางไหนไม่รู้
ช่องเฟซค่ะเฟซชนันทิดาบัวฟั่นนะคะ
อืม
เฟซชนันทิดาบัวฟั่นถ้าเป็น add ไลน์ก็ ยู ดี โอ อาร์ เอ็น นะคะ ยู ดี โอ อาร์ เอ็น สองห้าหนึ่งสามนะคะ
เอาตามที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยนะครับทุกคน
ค่ะได้เลยนะคะได้เลยนะคะ
โอเค
ยินดียินดีส่งนะคะพร้อมส่งเสมอค่ะลังหนึ่งก็ส่งสามขวดก็ส่งนะคะปลาร้าไม่คูณสามขวดก็ส่งนะคะ แต่ก็ต้องพิกัดหล่มสักนะคะ หล่มสักหล่มสักบ้านเราค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก
เอาทุกคนครับวันนี้ เราก็ได้กินอาหารของแม่อุแล้วน้ำปลาร้าแม่โคนนะครับทุกคน เอ่อ เอ่อมันฝากร้านอีกรอบเอา
อ่าฝากร้านนะคะ ไม่มีหน้าร้านนะคะไม่ไม่มีหน้าร้านมีแต่เบอร์โทรกับ ไอ ไอดีไลน์นะคะ
อ่าที่ขึ้นหน้าจอในขณะ
ตามติดตามนะคะใน Facebook นะคะชนันทิดาบัวฟั่นนะคะ Facebook นะคะส่วน ไอ ดี ไลน์ก็คือ ยู ดี โอ อาร์ เอ็น สองห้าหนึ่งสามนะคะเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า หก สาม เก้า สอง สาม สาม หนึ่งค่ะ
ครับถ้าใครอยากสนใจน้ำปลาร้าแม่คูณของแม่อุที่อยู่แถวตำบลตันเดียวอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ติดต่อสอบถามที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยนะครับทุกคน
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับพี่โอที่ให้อ่าได้เป็น
ค่ะ
เชิญแขกรับเชิญเข้ามาที่บ้านนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องเดี่ยวว่าด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
เอาวันนี้เวลาก็หมดแล้วนะครับทุกคนวันนี้พี่เดียวก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับทุกคนก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องกินเที่ยวพาชิลนะครับโอเคนะครับทุกคน
ค่ะ
งั้นต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ